อ่าก็สวัสดีครับรู้ปะอันนี้คืออะไร มาเดี๋ยวเราจะมาลองกินกัน มันคือผงบุกหมาล่า อันนี้หาซื้อได้ในเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ จะมีสามรสเดี๋ยวเรามาลองดูกัน คราวที่แล้วเราลองกินของไต้หวันใช่ป่ะแต่อันนี้คือของไทย คือเห็นเจ็ดสิบเอ็ดมาเริ่มขายเมื่อได้ประมาณเดือนหนึ่งละแต่ว่ายังไม่ได้ว่างก็เลยอ่ะตอนนี้ก็เลยลองซื้อมารีวิวดูว่ารสชาติเป็นไง เราจะเริ่มจากซองเขียวก่อนนะ ดูว่ารสชาติเป็นไงเอ่ย ฉีกไงวะ อันนี้เวลาจะแกะซองด้านหลังมันจะมีรูปกรรไกรนะ ให้เราให้เราฉีกได้ เดี๋ยวเรามาลองกินดูกัน สีเขียว สีเขียว เส้นบุก มันไม่ใช่เป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรวะ หมึกกรุบหรืออะไรนี้ อันนี้มันเขียนว่าเส้นบุกขนมเส้นบุกรสหมาล่า มันไม่ใช่หมึกกรุบนะ เผื่อเพื่อนเข้าใจผิด สีมันก็จะเป็นประมาณนี้ อืม บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ รสชาติแบบเค็มนิดนิดออกเปรี้ยวหน่อยๆอืม อืม มันก็พอกินได้นะ อืม แต่อันนี้ดูรู้สึกจะแบบ ถ้าดูจากในซองอะรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีน้ำมันเท่าไหร่นะ มันจะมีปรุงรสมากกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูซองต่อไป เราจะไล่จากความเผ็ดไปนะ สีส้ม ขนมเส้นบุก ปรุงรสหมาล่ารสดั้งเดิม สีส้ม รสดั้งเดิม มา ลองดูโอ้อันนี้จะรู้สึกแดงๆ อันนั้นก็ออกเผ็ดแล้วนะ เผ็ดนิดนึง เพิ่งความเผ็ดเพิ่งเพิ่งมาถึง สีมันก็จะประมาณนี้นะ อันนี้จะสีเข้มกว่าเมื่อกี้หน่อย อืมสำหรับผมซองสีส้มรสชาติลงตัวมาก หนึบ หนึบแต่หนึบหนึบแต่ว่าไม่ไม่ค่อยกรุบกรุบ อืมมันก็อารมณ์แบบไม่เคยกินเส้นบุกอ่ะก็เลยแบบบอกไม่ถูกเหมือนกัน อืม เคี้ยวแบบ เคี้ยวก็โอเคประมาณหนึ่งเคี้ยวแบบไงไม่รู้อ่ะ อืมเผ็ด ออก อันนี้ขึ้นขึ้นเร็ว ไม่รู้ว่าเผ็ดจากอันนู้นด้วยหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวมาลอง ซองสีแดง รสเผ็ด เส้นบุกรสหม่าล่า รสเผ็ดอันนี้รสเผ็ดนะครับ ตาอาหลิวสองอันนี้คือตาอาหลิว ปกติเรากินของจีนของฮ่องกง อันนี้ลองกินของแบรนด์ไทยมั่ง ดูว่าเป็นไง อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนสีแดงๆนะแต่ว่า เหมือนสีมันซีดๆหน่อยๆอ่ะ ไม่ค่อยมีน้ำมันนะ ไม่ค่อยมีมีน้ำมันถ้าเทียบกับกินหมึกกรุบที่เป็นแบบน้ำมันเยิ้มๆอ่ะน้ำมันรสหม่าล่า เผ็ดแต่ไม่ชานะ ปกติถ้ากินหม่าล่ามันต้องเผ็ดแล้วก็ชาที่ปาก ก็เผ็ดแบบเหมือนเผ็ดพริกพริกขี้หนูอ่ะ อืมซองสีแดงกินรสชาติประหลาดว่ะ ประหลาดนิดนึง พอเข้าปากแล้วไม่ออกเค็มอ่ะออกแบบ รสเผ็ดเลยอ่ะ แต่ออกเค็มนิดๆอืมเส้นบุกเคี้ยวยังกับ เคี้ยวแบบแปลกๆอ่ะเหมือนกัดไม่ค่อยขาด อืมใช้เวลาเคี้ยวเยอะ ก็โอเคมันก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้า ชอบซองไหน อ่ะมาลองดู ในสามซองนะชอบซองไหนผมชอบซองส้ม แต่ซองส้มดูดิแค่นั่นก็น้ำมันยืดละ อาจจะแบบเข้มข้นมันบอกว่ารสดั้งเดิมแต่ว่าดูรู้สึกว่ามันจะเผ็ด อันนี้คือกินออกมาแบบรสพริกเลยอ่ะ ก็เลยรู้สึกแบบแปลกๆนะครับผม แล้วรสสีเขียวก็แบบออกเค็มๆนิดนึงซึ่งผมไม่ค่อยชอบกินเค็มแต่ใครชอบก็ได้ไม่ได้เค็มมากนะเค็มนิดเดียว เค็มแค่เข้าไปเข้าปากคำแรกก็เลยรู้สึก โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ก็ไปลองซื้อกินกันได้นะครับเป็นขนมกินเล่นนะครับผม ไม่ทำให้อ้วน